แต่งงานแล้วไม่มีทายาทสักที เปิด 7 อันดับดารานักแสดงคนดังในวงการ ที่แต่งงานเปลี่ยนสถานะจากแฟนเป็นสามีภรรยากันแล้ว แต่ยังไม่มีทายาทมาเติมเต็มคำว่าครอบครัวกันสักที โดยแต่ละคู่นั้นรอเบบีน้อยมากันนานซะเหลือเกิน จะมีใครบ้างไปดูกันเลยจ้า อันดับที่ 7 โตไบร์ทเริ่มเปิดกันที่คู่รักของนักร้องดังอย่างโตศักดิ์สิทธิ์และนักข่าวคนสวยอย่างสาวไบร์ทที่ทั้งสองนั้นเพิ่งจะขยับสถานะจากแฟนมาเป็นคู่ชีวิตด้วยกัน เมื่อช่วงต้นปี 64 ที่ผ่านมา โดยในช่วงแรกนั้นทั้งสองก็ได้มาเปิดใจว่ายังไม่มีแผนที่จะมีลูกเพราะต่างฝ่ายนั้นต่างยุ่งเรื่องงานของตนเอง และที่ผ่านมานั้นก็ถือว่าหนักหน่วงมาก จึงยังไม่มีแผนในเรื่องนี้ แต่กับล่าสุดที่โตนั้นได้ออกมาโพสต์คลิปในขณะที่สาวไบร์ทกำลังเล่นกับหลานสาวอยู่ โตก็ได้ออกมาอัพคลิปนี้พร้อมระบุข้อความว่าฝึกไว้นะคะนะไบร์ทคนแรกควรเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายดีครับ พร้อมกับแท็กสาวไบร์ทงานนี้ทำเอาแฟนๆนั้นเขินกันหนักมาก แบบนี้ไม่นานเกินรออย่างแน่นอนที่จะได้เห็นทายาทของบ้านนี้กัน อันดับที่ 6 เป๊ก นิว ต่อกันที่คู่รักที่แต่งงานกันมาถึง 3 ปีแล้ว อย่างเป๊กเปรมณัชและนิวนภัสสรที่หลังจากแต่งงานกันมาแล้วแต่ยังไม่มีทายาทสักที ทั้งสองนั้นก็ได้ออกมาเปิดใจด้วยว่า ที่ผ่านมามีเรื่องให้คิดเยอะ เลยไม่ได้โฟกัสเรื่องการมีลูกสักเท่าไหร่ แม้ว่าทางพ่อกับแม่ของทั้งสองนั้นอยากจะให้มีแล้ว แต่ส่วนตัวทั้งสองนั้นก็ยังคงห่วงสถานการณ์ในช่วงนี้อยู่ เลยแพลนไว้ว่าอาจจะเป็นปีหน้าอย่างแน่นอน อันดับที่ 5 บูมเบเบ้ คู่นี้ใครๆต่างก็ลุ้นหนักมากที่แต่งงานกันมา 5 ปีแล้วสำหรับโค้ชเบเบ้ทันชนก กับสามีอย่างบูมสุธีนักธุรกิจหนุ่มนอกวงการที่หลังจากแต่งงานกันมาแล้ว หลายคนก็ลุ้นหนักว่าเมื่อไหร่จะมีเจ้าตัวเล็กกันสักทีเพราะสาวเบเบ้เนี่ยหากใครได้ติดตามจะรู้เลยว่าเธอนั้นเป็นคนชอบออกกำลังกายเป็นอย่างมาก และหุ่นของเธอนั้นก็ firm มากอีกด้วยการจะมีลูกสักคนนั้นคงไม่ใช่เรื่องที่ง่ายสำหรับเธอ แต่ในช่วงนี้เธอก็ออกมาบอกแล้วว่ามีเตรียมแผนการมีลูกไว้บ้างแล้ว แต่จะมาเมื่อไหร่ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไป อันดับที่ 4 นุ่น ท็อป ต่อกันที่คู่รักใส่ธรรมชาติที่ถึงแม้จะแต่งงานกันมา 6 ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่มีทายาทกันสักที ซึ่งทั้งสองนั้นก็เคยออกมาบอกด้วยว่าไม่มีแผนจะมีตั้งแต่แรก เรื่อยๆไปก่อน เพราะอยู่กันสองคนก็สนุกดี กลัวว่าถ้ามีแล้วจะต้องมีเงินเก็บที่เยอะ และแผนอะไรหลายๆอย่าง สาวนุ่นเองก็ชอบเด็ก ชอบเล่นด้วย แต่พอเด็กคนไหนอยู่ในโหมดดราม่าก็ต้องคืนพ่อแม่เขาไป เพราะตัวนุ่นเองก็ไม่เก่งพอที่จะดูแลเด็กๆได้ขนาดนั้น อันดับที่ 3 ซีเอมี่ แต่งงานกันมา 8 ปีแล้วสำหรับคู่รักของนักแสดงซีศิวัฒน์และเอมี่กลิ่นประทุม ที่ทั้งสองนั้นทำเอาแฟนคลับลุ้นและเชียร์กันหนักมาก จะมีทายาทเข้ามาเมื่อไหร่ จนกระทั่งสาวเอมี่นั้นได้ออกมาเปิดใจแล้วว่าตนมีปัญหาเรื่องสุขภาพ จึงต้องพึ่งทางวิทยาศาสตร์ คัดให้ได้ดีที่สุด แต่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย แต่ในใจก็เริ่มรู้สึกอยากเปลี่ยนบรรยากาศในครอบครัวบ้างแล้ว อันดับที่ 2 ป๊อก ตั๊ก คู่รักสุดหวานซึ้งที่ใครๆนั้นต่างก็ยกให้เป็นคู่รักไอดอลกันมากมายสำหรับตั๊กณภัสกร และป๊อกปิยธิดาที่แต่งงานกันมา 9 ปีแล้ว ซึ่งทั้งสองนั้นก็ออกมาบอกแล้วว่าคงต้องยกเลิกแผนมีลูกแล้ว เพราะตอนนี้ก็เลี้ยงหลานก็มีความสุขดี และที่สำคัญวัยนี้ก็คงจะไม่ไหว เลี้ยงหลานเองก็เหนื่อย น่าจะเหมือนกับการเลี้ยงลูก และเราก็คิดเองเอาว่ากำลังทำหน้าที่พ่อและแม่อยู่นั่นเอง อันดับที่ 1 นุ่น ต๊อด คู่รักดาราสาวและนักธุรกิจพันล้านที่แต่งงานกันมา 11 ปีแล้ว ที่เรียกได้ว่าสาวนุ่นนั้นได้สามีที่รวยเป็นอย่างมาก ขนาดที่ใช้เงินยังไงก็ไม่มีวันหมด แต่สาวนุ่นเองก็ไม่หยุดที่จะเดินหน้าทำงานต่อไป ซึ่งจากเรื่องที่ทุกคนก็ต่างสงสัยก็ได้ไขกระจ่างแล้วว่าทั้งสองนั้นทำไมถึงยังไม่มีลูกกันสักที โดยทั้งสองนั้นก็ได้ออกมาเปิดใจด้วยว่ายังไม่พร้อม และสาวนุ่นเองนั้นก็ติดถ่ายละครอยู่ และได้ยืนยันว่าทั้งสองนั้นมีสุขภาพที่ร่างกายแข็งแรงอย่างแน่นอน แต่หากอะไรลงตัวเมื่อไหร่ ก็พร้อมจะมีลูกในทันที และจะดูแลให้เต็มที่ให้เขาได้เติบโตมาอย่างมีคุณภาพ